สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมอยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้เราก็ จะมาสุ่มกาชากันนะ เป็นตัวละคร อุนคิโอล่านะผม โกโก้โซไซตี้นะครับ เป็นตู้แยกและอันนี้นะครับ เป็นตู้แยก ตอนที่ผมเปิด ตู้ที่มันรวมกับ กิมจอทุกคน แม่งโคตรเกลือครับ ผมเปิดตอนอัดคลิปไป สิบ step ไม่ออกนะครับ ทั้งกิมจอทั้งอุนคิโอล่าเลย แล้วผมก็ไปเปิดนอกรอบอีกสิบ step นะ ก็ไม่ออกเหมือนกัน รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยผมเปิดไป ยี่สิบ step นะครับ ทั้งในรอบทั้งนอกรอบ แม่งก็ไม่ออก ออกแต่ ออกแต่โมโมะครับ ออกจนแบบว่าผมเบิกเนตรจนเต็มแล้วอะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยมันออกแต่ตัวเนี้ยมา มาให้ผมเว้ย ออกรัวๆเลย โมโมะนะครับ เนี่ย ไอตัวเนี้ยนะครับ ฮินาโมริโมโมะเนี่ยดูดิ ผมเปิดได้จนแบบ เนี่ย ผมเบิกเนตรจนครบทุกช่องอ่ะ โอ้โห ออกโคตรดีครับ ออกอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ <laughs> โมโมะ ทั้งในรอบทั้งนอกรอบครับ แม่งออกอยู่ตัวเดียวเลย นะ โอเคครับ ในวันนี้เราก็ จะมาสุ่มตู้แยกกันนะครับ หวังว่ามันจะไม่เกลือนะ ผมอยากได้มากเลยว่ะ อุลคิโอล่าตัวนี้ แต่ว่าผมจะเปิดแค่ ห้า step พอนะครับ เพราะว่าจะได้เหลือเพชรไว้แบบเปิดกิมจอด้วย นะ เปิดกิมจอเดี๋ยว กิมจอตู้แยกรู้สึกจะมาสิบแปดนะครับ อืม อ่า นี่ อุลคิโอล่าโกโก้โซไซตี้นะครับ ส่วนตัวไฮไลท์ก็ประมาณนี้นะ ตัวไฮไลท์เนี่ยผมมีผมมีแล้วแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คืองิน นะครับ อุโนะฮานะกับเบียคุยะ ยังไม่มีนะ แล้วก็อุลคิโอล่าตัวที่ เราหวังว่าจะได้วันนี้นะครับ ยังไม่มี นะ หลักๆขออุลคิโอล่าก่อนนะครับ ผมจะเปิดแค่ห้า step พอนะครับ เออ นั่นแหละ ก็ rate ก็ประมาณนี้นะครับ step ที่หนึ่งหกเนี่ยลดลดนะครับ เหลือร้อยห้าสิบเพชร step สองเจ็ดอ่า เหลือสองร้อยนะ step แปด เอ่อ step สามแปดสี่เก้าห้าสิบแล้วก็สิบเอ็ดเนี่ย จะเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับ step สิบ step ห้านะครับ การันตีห้าดาว อ่า ตัวละครไฮไลท์ rate สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หลุด rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวจะมาสุ่มกันนะครับ ขออุนคิโอล่านั่นหลักๆเลยอะ <laughs> นะ โอเค ห้า step พอนะครับ ลุยเลยครับ อุนคิโอล่า ต้องออก มาสามผีเสื้อ อุ้ยสองเองว่ะ ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธ เกลือ มันมีโอกาสที่ห้าดาวจะออกไหมวะ ถ้ามันเงียบฉี่มาแบบเนี้ย <laughs> แต่เท่าที่ผมลองเปิดดูนะครับ ถ้าเงียบคือเงียบเลย ห้าดาวคือจะไม่ออกเลย อันนี้คือมากสุดน่าจะสี่ดาว อื
どんな絶望的な大怪我でも。
ไม่ว่าแผลจะ อิโนอุเอะ อืม โอเค เกลือไปครับ step แรก อืม step สองนะครับ สองร้อย สามผีเสื้อก่อน โอ้โห มาตัวเดียวเงียบฉี่เลย ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธอีกแล้ว
私たちは。
โอ้โห มันเกลือมากเลยนะเนี่ย เกลือมาก
じゃ久し
อืม ก็คือเราต้องลุ้นให้มันเป็นคำพูด
さんぷんしか持た
ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ถ้าอุลคิโอล่าออกเนี่ย
逃げき決殺。
นะ
あまり強い。
อืม ไอเซน แต่ห้าดาวไม่มาเลยว่ะตอนเนี้ย คือขอห้าดาวก่อน <laughs> โอเค สอง step แรกเกลือไปนะครับ เดี๋ยวกดย้อนกลับแล้วก็เข้าใหม่ กดเข้าใหม่ ไป เอากดไปสิ เออ นะครับ มา มา เอ้ย อุลคิโอล่า ไป อืม สามผีเสื้อ อีกตัวหนึ่ง เออ ชื่ออังกฤษ
トリックオアトリート。
โอ้โห งินเหรอ
お菓子といたずら、
มีแล้ว
どっちがええの？
โอ้โห มีแล้วตัวเนี้ย อ่ะเผื่อมาอีกตัวครับ มาลุ้นกัน
僕は最後まで
ข้าจะสู้
自分の
อือหือ
俺を舐めた目で。
ไม่ใช่ละมันต้องพูดอังกฤษครับ ถ้าเป็น อุลคิโอล่านะ เพราะมันเป็นตัวใหม่ อูงินมาทำไมผมมีแล้ว ผมก็บอกอยู่ว่าตัวไฮไลท์อ่ะ งินตัวเดียวที่ผมมีแล้ว เนี่ย มีแล้ว โอ้โห แล้วก็มา ไม่ต้องออกเลยนะ พอเลยนะ งินนะ step สี่ครับ อืม ให้มันเกลืออย่างงี้วะเนี่ย อันนี้เกลือแล้วว่ะ ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธด้วย
悪い。
โคตรเกลือเลยครับ กาชา
吹っ飛ばす。
เกมนี้ เกลือสะบั้น สะบงสะบั้นอะไรล่ะ
わしを動か。
เกลือเหลือเกิน อืม อืม เฮ้ย มา step ต่อไปครับ สุดท้ายละ เลิกเปิดครับ อุลคิโอล่าต้องมาละ มา step นี้แล้วพอครับ คือมันการันตีห้าดาวอยู่แล้วครับ step ห้าเนี่ย ยังไงก็ได้ครับ ห้าดาว แต่ว่า พูดอังกฤษ ปุ๊บ โอ้ไม่ใช่
私欲のために剣を振るうのはこれが初めてだ。
จบเลย นี่คือละ นี่คือครั้งแรกที่
最後にすると誓う。
มันเป็นนะเบียคุยะมาทำไมวะเนี่ย เออเกลือครับ อีกแล้วครับ
あまり強い。
ไม่ใช่ไอเซน อีกสักตัวมาห้าดาว โอ้โห
今度は私。
ไม่ใช่ มันเกลืองี้ อู้เรียบร้อยครับ ไม่ออกว่ะ อุนคิโอล่า โอ้ผมเกลือทั้ง ทั้งตู้แยกทั้ง ทั้งตู้รวมเลยว่ะโอ้แม่งเกลือมาก นะครับ เปิดไม่ออกก็ ช่างแม่งแล้ว ไม่อยากเปิดต่อแล้ว เปิดไปก็เกลือครับ <laughs> โอ้ยหรือ หรือลองอีกสักนิดดีวะ ลองอีกร้อยห้าสิบก็ได้มา ไม่น่าจะได้ห้าดาวหรอก เฮ้ย สาม สามผีเสื้อว่ะ ปฏิเสธ อ่ะ เฟกเอามา พูดอังกฤษหน่อย อูไม่ใช่เบียคุยะอีกแล้ว
私欲のために権威を振るうのはこれが。
มาทำไมทั้งสองตัววะ โอ้ย กูจะบ้าครับ <laughs> อันนี้คือ
俺の表。
ผมบอกเลยนะว่าควรพอแล้ว มันคือมันเกลือแล้วเว้ยตอนเนี้ย ตอนนี้มันจะได้ห้าดาวแต่มันซ้ำมันไม่อยากได้อ่ะ
俺を舐めた。
โอ้ไม่ใช่ เรียบร้อยครับ อู้เบคุยะมาสองตัวติด มึงจะมาทำไมนักหนาเนี่ย โอเคนะครับ ก็ไม่ได้นะ อุนคิโอล่าไม่ได้นะครับ ได้เบคุยะมาสองตัว ได้งินมาตัวหนึ่งนะครับ เปิดไปตอนแรกกะจะเปิดห้า step แต่ว่าลองเสี่ยงดวงดูนะครับสำหรับ step ที่หกก็ห้าดาวออก แต่ว่าตัวซ้ำนะครับ <laughs> โอ้โห เกลือมากเลยว่ะ นะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปสุ่มอีกทีก็ตู้กิมจอนะครับ ตู้แยกกิมจอ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อืม แต่โอเค พอคือพอเปิดต่อไปก็เกลืออยู่ดีนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ